นี่จ้างงานสมิด้าสวัสดีสมิด้าสูบกัญชาหรือเปล่าเนี่ยครับ อันต่อไปเขาบอกว่าให้เราเปิดสระน้ำเหรอ <laughs> สายโคตรเช้า โอเคครับผมสวัสดีครับผมมาต่อกันที่ part ที่ 2 กับเกม Sunset Motel นะครับผมสำหรับตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้เปิดบริการห้องเช่าของเราแล้วนะครับ2ห้องนะวันนี้เรามาทำเพิ่มอีกสัก1ห้องนะครับแล้วก็ดำเนินธุรกิจกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปตอนนี้ลูกค้าหิวอาหารแล้วครับผมเป็นแฮมเบอร์เกอร์กับซักผ้าขออนุญาตเดี๋ยวบริการให้นะครับสำหรับการซักผ้านะครับไม่ยากครับผมทางเรามีบริการทุกรูปแบบอยู่แล้วครับผม แฮมเบอร์เกอร์โอเคครับระหว่างรอแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ลูกค้าเรามี2ห้องนะครับห้องเรามีทั้งหมด2ห้องก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับ วิ่งให้เร็วให้ไว ไปครับผมขออนุญาตครับผ้าที่ให้เอาไปซักเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ไปครับผม นำเบอร์เกอร์ไปส่งมาแล้วครับผมสำหรับเบอร์เกอร์ร้อนๆครับคุณลูกค้าครับขอบพระคุณมากครับผมครับตอนนี้ของก็ใกล้จะหมดเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อนแล้วกันนะครับเราไป ซื้อดีกว่าครับผม ขออนุญาตครับสวัสดีครับขออนุญาตซื้อของหน่อยนะครับ
ฮอทดอกฮอทดอกอยู่ไหนเอ่ยนี่ฮอทดอก ฮอทดอก สามแซนด์วิชก็เหมือนจะใกล้จะหมดนะครับสาม แฮมเบอร์เกอร์เอาไป สามเหมือนกันไข่ด้วยเอาไปอีกสามกระเทียมมาซื้อ แล้วก็มีอะไรอีกไก่อะไรพวกนี้น่าจะยังนะ ฮอทดอกเนื้ออะไรพวกนี้น่าจะยังแซลมอนนะเอาไปสักสองไปตัวเองเด้อกาแฟหนึ่งไป
ชำระเงินครับ โอ้ย ขอบคุณครับไป รีบๆหน่อยตอนนี้ลูกค้าเรากำลังรอ กดไกลเกิน พอดีว่าตอนนี้เราเพิ่งเปิดใหม่นะครับก็เลยยังไม่มีของเป็นที่เป็นทางเท่าไหร่นะครับ ไปเอาของมาใส่ตู้เย็นก่อนครับ ฮอทดอกโอเค แล้วก็ไปเอาผ้าไปซักมาแล้วครับมาแล้วครับ ขอโทษที่ให้รอครับมาแล้วครับ กลิ่นแรงใช้ได้เลยนะครับผม ไปมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะฮอทดอกไป อย่างรวดเร็วครับตอนนี้มาแล้วครับฮอทดอกร้อนๆครับขออนุญาตที่ให้รอนะครับขอโทษด้วยครับประทานโทษครับ ผมว่าเราไม่น่าที่จะแบบเปิดร้านไปด้วยแล้วก็ทำมันนั้นไปด้วยได้นะครับเราน่าจะต้องแล้วหลังจากชุดนี้ออกไปผมว่า เอาผ้ามาส่งครับเอาผ้ามาส่งครับ น่าจะปิดให้บริการสักครู่นะครับไปเพิ่มห้องที่3นะครับ201ออกไปแล้วขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณครับไหนไปดูสิมีการซ่อมด้วย มันทำอะไรพังอีกเรายังไม่รับลูกค้าแล้วกันนะครับ202ไปแล้ว ลูกค้าครับต้องขออภัยก่อนนะครับผมตอนนี้ทางเราปิดปรับปรุงนะครับผมเนาะขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ขออนุญาตปิดปรับปรุงแป๊บนึงครับ อะไรมันพังอ่ะมันบอกว่าอะไรพัง เย็ดเค
ลูกค้าทำอย่างนี้ได้ไงครับผมส้มตำเหรอ
โอ้โหเจอแล้ว บ้าบอคอหมูย่าง
อ้วกใส่กระจก สงสัยจะเมาหนักครับ
ไปเดี๋ยวเราไปทำห้อง3กันก่อนดีกว่าครับ ขอนวิเศษออกมา
ทุบให้หมดทุบให้หมดครับห้องที่3มาเปิดให้บริการ กำลังจะเปิดให้บริการแล้ว ซ่อมหน้าต่างด้วย แล้วก็ซ่อมหน้าต่างด้วยโอเค เก้าอี้ทุบทุบชักโครกเก่าทุบ น่าจะหมดแล้วตู้เก่าไม่เอาไว้ครับทุบหมด เกะกะจัง ดูดให้หมดดูดให้เกลี้ยงดูดให้หมดดูดให้หมดดูดให้หมด ดูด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 เข้าไปดูดเข้าไปให้มันหลุดโป๊ะ ของวิเศษของฉันออกมาทีเดียวหมดทีเดียวหมด เอาขยะไปทิ้งก่อนครับ
ปูพื้นก่อนดีกว่า รอบนี้เราจะเป็นแบบปูพื้นก่อน โหจำไม่ได้วอลเปเปอร์เฮ้ยรอบนี้เราจะใช้ห้องเป็นแบบวอลเปเปอร์เอานะครับ ว่าเข้าท่าเอาสีนี้แล้วกัน
โอ้ย ยังแจ่มยังแจ่มปูพรมเลย ไม่ได้เล่นแค่วันเดียวเนี่ยจำคำสั่งว่าไม่ได้เลยครับผมว่าไม่ได้เป็นคนเล่นเกมบ่อย ฝีมือการปูกระเบื้องผมเป็นไงบ้างครับผม สุดยอดเลยไหมล่ะ อีกหนึ่งกล่องจัดไป การปูกระเบื้องมันไม่ยากหรอกครับ
โอเคเสร็จแล้ว ห้องน้ำนี่เอาเป็นแบบอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะปูกระเบื้องนี่แหละ จะใช้เป็นวอลเปเปอร์ผนังเอา
ลวดลาย ลวดลายลวดลายนี่มันแบบช่าง อ่อนด้อยซะเหลือเกิน โอ้ยปูง่ายครับอย่างนี้ ไม่รู้จะติดทนนานหรือเปล่าแต่ยี่ห้อนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เป็นห้องออกแนวแบบโอ้ย VIP หน่อยครับห้องนี้ แต่ควรเป็นแบบสกุลลุนช่อง โถกล่องเดียวเกือบพอ ต่อเนื่องกันไป
โอเคครับโหยใช้ได้เลยสวยหรูดูแพงเลยครับ สวยหรูดูแพง ห้องน้ำมันขาวแล้วเราต้องอีกสีหนึ่ง
ห้องน้ำเนี่ยเอาเป็นแบบ ทาสีดีไหมเอาเป็นวอลเปเปอร์นี่แหละห้องน้ำมันขาวแล้วห้องน้ำเอาแบบ อันตัวนี้แล้วกัน ไม่รู้จะโคตรจะเข้ากันหรือเปล่าให้โทนแบบชมพูชมพูสว่างหน่อย โอเค ใช้ได้อยู่ครับแต่พื้นแบบดูทรงแบบเก่าเกิน โอ้ยมันสกปรกไม่ได้นะอย่างนี้ไม่คือทุบทิ้งทุบทิ้งไปเลย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เอาใหม่ปูใหม่ถือว่าแบบเป็นการเลือกพื้นที่แบบผิดพลาดมาก เลือกสีได้แบบ กระหลองป่องเอาแบบนี้ก็พอธรรมดาไป โหเหี้ยเข้ากันเลยสีเดียวกันเลย โอเคแต่มันก็ยังดูเป็นห้องน้ำ
มาจัดเฟอร์นิเจอร์กันสักหน่อย พร้อมเปิดให้บริการ คราวนี้เขาบอกว่าให้เราจ้างเด็กเสิร์ฟนะ นี่จ้างงาน สมิด้า สวัสดีสมิด้า โอเคครับ มาแล้วพนักงานใหม่เรา อ่ะ สวัสดีเนาะ หนูสมิด้านะ มาสมัครงานใช่ไหม โอเค นี่ถือว่าเป็นพนักงานคนแรกนะ ตั้งใจทำงานแล้วกันนะครับ บริการงานบริการนะ คุณต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ในการบริการนะ ไม่ว่าจะลูกค้าจะทำอะไรผิดนะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวลุงก็จะดูแลอีกทีหนึ่งนะ หนูไม่ต้องห่วงนะ โอเค และอันต่อไปเขาบอกว่าให้เราเปิดสระน้ำเหรอ มีสระน้ำแล้วเหรอ เปิด นี่ไง 600 เหรียญสั่งมาแล้วเรียบร้อย อย่างเยอะ เดี๋ยวเราเปิดเจียบริการเลยครับ 3 ห้องพร้อมกับสระน้ำนะ เราไปทำสระน้ำกันให้เรียบร้อยเลย คอนวิเศษอยู่แล้วของเรา
ชอบนักชอบนักไองานทำลายเนี่ยโอ้ยเปิดมาแล้วเปิดมาแล้วสระน้ำในตำนาน
อ๋อ ซ่อม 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 โอเค มีอันซ่อมได้ก็มีเฮ้ย มีซ่อม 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 มีซ่อม
ต้องทำการซ่อมก่อนนะ
ตอนนี้เราซ่อมแล้ว อย่างนี้ มันน่าจะต้องใช้ โอเค
อย่างนี้ค่อยน่าเชื่อถือหน่อยเว้ยเว้ยแล้วก็จะลงมาทำไมล่ะจะลงมาทำไมในเมื่อมันตักได้เนี่ยมันตักไม่ถึงมันตักไม่ถึงอยู่ดีแหละต้องลงมาตักอยู่หมดยังขยะหมดแล้ว
แต่รู้สึกว่าเหมือนเราจะยังไม่ได้ซ่อมอีกช่องหนึ่ง แล้วก็ทางขึ้นตรงนี้ โอเคสระน้ำน่าจะโอเคอยู่ ไหนลองดูดิ เปิดน้ำออกโอเค เปิดน้ำเข้าอันนี้ โอเค โอ้เติมน้ำ อย่างเท่ครับ ที่การเติมน้ำแล้วลุงจะตกน้ำไหมเนี่ย <laughs> สายโคตรเช้า <laughs> เติมน้ำ น่าจะเอาน้ำฉีดได้ไหม เฮ้ยฉีดได้นี่ขึ้นสัญลักษณ์แล้ว โอเคน้ำฉีดได้เอาน้ำฉีดได้ <laughs> เออว่ะ
เออว่ะของแท้ว่ะของแท้ว่ะเอาน้ำฉีดเอาเราก็เดินหาผ้าตั้งนาน โอเค ไม่สายยาวแหละ จัดปุย มีทั้งหมด600ตอนนี้ได้400 500แล้ว
กว่าจะหาเจอครับผม แหม หลอดไฟใต้น้ำตอนนี้เรียบร้อยแล้วเริ่มทำการ ลงของได้แล้วเนี่ย
ต้องเริ่มจากเก้าอี้เลย เอ้ยไม่ธรรมดาว่ะ เก้าอี้พลาสติกสีขาวแล้วกัน มันต้องหันให้ถูกดวงเขาไหมอ๋ออันนี้มันใกล้สักเกินไป โอเค1ตัว แล้วก็2ตัวเอาตก เอาสัก3ตัวแล้วก็4ตัวพอ ร่มต่อไป ร่มก็เอาไปคนละอัน โหร่มแดงเลยเอาไปคนละอัน ตกสายแล้ว ไม่รู้ช่วยไหมนะร่มเนี่ย <laughs> มันบังแดดไหมนะ ถังขยะเอาใกล้ๆตรงนี้เลย1จุดแล้วก็บริเวณทางออกอีก1จุดนะ โอเค แล้วก็มีโต๊ะนั่ง เอาตรงนี้แล้วกันนะโต๊ะนั่งในร่มตรงนี้ อุปกรณ์นะเอาวางไว้เลย2ลูกเป็ดก็มี เสือก็มี อยากเล่นอะไรก็จัดไป มีต้นไม้อีกแล้ว ต้นไม้นี่ขาดไม่ได้เลยเนาะ โอเคมีเขาบอกว่ามีโต๊ะ6อันร่ม6อันโซฟา10อันเลยเหรอเอาใหม่เมื่อกี้ลืมดู quest อ่ะโซฟา10อัน เราจะเอาไว้ตรงไหนเอาเนี่ย อ่ะตรงนั้นสีหนึ่งตรงนี้อีกสีหนึ่งใต้บันไดด้วยอ่ะ ตรงนี้ด้วยอ่ะไปตรงนี้เอาคนละธีมคนละธีม ใส่อะไรตั้ง10อันวะนะ ตรงนี้โอเคที่นั่ง10อันแล้วร่มอีก2อัน เอาร่มนี้ไป ไป คุณเอาร่มใหญ่เลยฮะ โอเค ถังขยะอีกอันนึง มุมนี้ โอเคโต๊ะอีก โอเค ทำไมเอ่ยตังค์หมดเหรอ ตังค์หมดแล้วครับสระว่ายน้ำไม่ได้เปิดนะเรียบร้อยเลยอย่างนี้ตังค์หมดขายได้ไหม เอาของเล่นน้อยๆก่อนแล้วกันโต๊ะก่อนต้องจัดโต๊ะก่อน โต๊ะก่อนโต๊ะก่อนโต๊ะก่อน โอเคอีก2อันพอดี เรียบร้อย
เขาให้ไปข้างบนนะเขาให้ไปข้างบนว่ะ และแล้วก็มา โอ้ ว้าว เอาร่มก่อนเลย
ลงทั้งหมด6อัน1 2 3เอาแบบนี้แล้วกัน อ่ะแบบนี้แล้วกัน6อันเรียบร้อยแล้วก็ถังขยะอีก3ไอ ก็3มุมพอดี โอเคแล้วก็กระถางต้นไม้อีก3แล้วก็เก้าอี้อีก12ตัว อ๋อแบบ นี้ดีกว่าเข้าเซตกว่า คนตัวละ2แบบเรียบง่ายเลย อันนี้ต้องลองนี้ มีไฟไหม้ห้องโอ้โหไปก่อนแล้วครับ
เดี๋ยวจะลามอยู่ห้อง201ไฟไหม้ สูบกัญชาหรือเปล่าเนี่ยครับ โอเคครับเรียบร้อย โอ้มันดูราคาแท้โอเคครับสำหรับ part นี้ก็เราได้มาทำสระว่ายน้ำนะครับผมนี่สระว่ายน้ำอย่างสวยเลยครับผมสระว่ายน้ำของเราแล้วก็เปิดห้อง203เรียบร้อยนะครับอ่ะ EP นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยเขาบอกให้เราไปซื้อเหล้าซื้อแอลกอฮอล์มาเติมนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน EP ที่3แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็โอเคครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาต่อกันตอนต่อไปครับผมครับ